สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ พบกับผมพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ เรื่องที่ 4 น้ำท่วม น้องๆครับ วันนี้พี่ดาจะพาน้องๆไปรู้จักกับภัยทางธรรมชาติที่เราสามารถพบเห็นได้บ่อย นั่นก็คือ น้ำท่วมนั่นเองครับ แล้วน้ำท่วมจะมีสาเหตุมาจากอะไร วันนี้พี่ดาจะมาเล่าให้ฟังเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปฟังกันเลย และนี่ก็คือป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์บนภูเขาลูกหนึ่ง วันหนึ่งเกิดฝนตก น้ำฝนบางส่วนไหลลงสู่พื้นดิน ทั้งดินและต้นไม้ก็ช่วยกันดูดซับน้ำฝนที่ไหลเทลงมามากมาย ช่วยให้บ้านของเราไม่ถูกน้ำท่วม จนวันหนึ่งมีคนเข้ามาตัดต้นไม้บนภูเขาลูกนี้ออกไปเป็นจำนวนมาก จนทำให้ภูเขาลูกนี้กลายเป็นภูเขาหัวโล้น แล้วเมื่อวันหนึ่งที่ฝนตกลงมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เนี่ยไม่มีต้นไม้คอยช่วยดินดูดซับน้ำฝนที่ตกลงมา จนในที่สุด ฝนก็ตกลงมามากเกินกว่าที่ดินจะดูดซับไว้ได้ น้ำจึงเอ่อท่วมไหลเข้าสู่บ้านของเรานั่นเองครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมครับผม โดยน้ำท่วมก็คือภาวะที่มีฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานาน จึงทำให้น้ำเนี่ยไหลเอ่อกันมาเป็นจำนวนมาก และไม่สามารถระบายได้ทัน จึงท่วมนั่นเองครับ โดยมีสาเหตุมาจากการที่ไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับแล้วก็อุ้มน้ำไว้ ตามที่บิดาเล่าไว้นั่นเองครับ รวมถึงการที่ไม่มีช่องทางในการระบายน้ำหรือแม่น้ำตื้นเขินเองก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเช่นกันครับ ถ้าหากว่าเกิดฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วล่ะก็ น้องๆต้องระวัง แล้วก็รีบย้ายของมีค่าขึ้นที่สูง แล้วตัวเราเองเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในที่ปลอดภัย อย่างเช่น บ้านของญาติที่น้ำไม่ท่วม เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยนะครับ รวมถึงถ้าหากเราสามารถช่วยคนที่ประสบเหตุน้ำท่วม พอจะบริจาคอาหารอะไรได้แล้วก็ให้ช่วยเหลือกันเอาไว้นะครับ
ช่วงแบบฝึกหัดน่ารู้
ให้น้องๆ เขียนสระอูในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์ ให้น้องๆ มาประดิษฐ์รอเรือลำน้อยตามขั้นตอนที่กำหนดให้ ก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย